สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรี สังกัดกรมที่ดินกระทรวงมหาดไทย เรามีความมุ่งมั่นพัฒนายกระดับมาตรฐานการให้บริการในทุกมิติอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรี ผ่านการรับรองมาตรฐานการให้บริการศูนย์ราชการสะดวก จี อี ซี ซี ในระดับก้าวหน้า และในส่วนของห้องน้ำสำหรับให้บริการประชาชนนั้น ห้องน้ำถือเป็นบริการสาธารณะขั้นพื้นฐาน ที่ประชาชนควรได้รับการให้บริการอย่างเหมาะสมและมีคุณภาพ เราจึงให้ความสำคัญใส่ใจในทุกรายละเอียดของห้องน้ำ โดยเจ้าหน้าที่ของเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจ ให้เป็นไปตามมาตรฐานส้วมระดับประเทศใน สาม ด้าน หนึ่ง H Healthy ด้านความสะอาด บริเวณห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นพื้นผนังเพดานโถส้วมที่กดส้วม โถปัสสาวะ สายฉี่ชำระ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก สะอาดไม่มีคราบสกปรกอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งาน รวมถึงเรายังมีกระดาษชำระ และเจลแอลกอฮอล์สำหรับล้างมือ ที่พร้อมใช้งานตลอดเวลา มีภาชนะเก็บน้ำ มีฝาปิด มีขันตักพร้อมใช้งาน บริเวณห้องน้ำทั้งภายในและภายนอก มีถังขยะรองรับขยะมูลฝอย สภาพท่อระบายสิ่งปฏิกูลและถังเก็บกัก มีสภาพดีไม่มีรอยรั่วซึมแตกหรือชำรุด และที่สำคัญเรามีแม่บ้านที่คอยทำความสะอาดห้องน้ำตลอดเวลา มีการตรวจตาเป็นประจำของเจ้าหน้าที่ ทำให้ผู้รับบริการมั่นใจได้ว่า จะได้ใช้ห้องน้ำที่สะอาดปลอดภัย และอุปกรณ์ต่างๆพร้อมใช้งานตลอดเวลา สอง เอ Accessibility ด้านความเพียงพอ เรามีจำนวนห้องน้ำเพื่อรองรับการใช้บริการของประชาชนอย่างเพียงพอ และจัดให้มีห้องน้ำสำหรับทุกคนเพื่อรองรับการเปลี่ยนแปลงและตอบสนองความต้องการของสังคมในปัจจุบัน ที่ให้ความสำคัญกับความหลากหลายทางเพศสภาพ อีกทั้งในห้องน้ำมีการติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกต่างๆสำหรับผู้พิการเด็กและสตรีมีครรภ์ตามหลักอารยสถาปัตย์อย่างเหมาะสม สาม S Safety ด้านความปลอดภัย ห้องน้ำสำหรับให้บริการประชาชน ตั้งอยู่ในบริเวณด้านข้างของสำนักงานหลังใหม่ เป็นพื้นที่โล่ง ไม่อยู่ในที่ลับตา มีป้ายสัญลักษณ์บอกทางอย่างชัดเจน แยกพื้นที่ห้องน้ำชายหญิงและห้องน้ำสำหรับทุกคน ประตูที่จะเปิดปิดและที่ล็อกด้านในใช้งานได้ตามปกติ และเราเน้นเรื่องการทำความสะอาดในจุดสัมผัสเสี่ยงเป็นพิเศษ นอกจากนี้ทั้งภายในและภายนอก บริเวณห้องน้ำมีแสงสว่างเพียงพอ สามารถมองเห็นได้ชัดเจนทั่วบริเวณ และเราเปิดพัดลมเพื่อถ่ายเทอากาศตลอดเวลา ทำให้บริเวณพื้นห้องน้ำแห้งสนิท พื้นผิวสัมผัสแห้ง สะอาด อีกทั้งเพื่อความปลอดภัยจากสารเคมีอันตราย เราเลือกผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติ ผงจุลินทรีย์ในการกำจัดของเสีย และใช้ผลมะกรูดช่วยดับกลิ่นให้ความหอมสะอาดสดชื่นไปทั่วบริเวณ จากการพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำ สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรี ได้ผ่านการรับรองมาตรฐานส้วมระดับประเทศ หรือ แฮส จากกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนี้เราให้ความสำคัญกับการเลือกปลูกไม้ดอกไม้ประดับที่มีคุณสมบัติเป็นไม้ฟอกอากาศ ที่ช่วยสร้างพื้นที่สีเขียว ทำให้อากาศสดชื่นเย็นสบาย ไปทั่วบริเวณห้องน้ำ และสร้างบรรยากาศในห้องน้ำให้ผ่อนคลายด้วยเสียงดนตรีบำบัด ใช้กระดิ่งลม สร้างเสียงธรรมชาติ เพื่อช่วยคลายสมองและลดภาวะเครียด เราให้ความสำคัญในเรื่องของการเลือกใช้พลังงานทดแทน ที่เป็นนวัตกรรมช่วยประหยัดพลังงาน เราใช้พัดลมพลังงานแสงอาทิตย์โซลาร์แฟน ที่ช่วยประหยัดไฟฟ้า และใช้ก๊อกน้ำอัตโนมัติที่ช่วยประหยัดน้ำ นอกจากนี้เจ้าหน้าที่ของเรายังสอดแทรกองค์ความรู้ด้านที่ดิน ที่มีเกร็ดความรู้ข้อมูลข่าวสาร และการประชาสัมพันธ์การใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆของกรมที่ดิน และเรายังคำนึงถึงการดูแลรักษาสุขภาพอนามัยของผู้รับบริการ แนวคิดในการพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำเพื่อให้บริการประชาชน ของสำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรี ภายใต้แนวคิด เราบริการด้วยหัวใจ ท่านกลับไปด้วยรอยยิ้ม เรามีการพัฒนาปรับปรุงห้องน้ำไว้บริการประชาชนให้สอดคล้องกับนโยบายของภาครัฐ รองรับการเปลี่ยนแปลง และตอบสนองต่อความต้องการของสังคมในปัจจุบัน ที่ให้ความสำคัญกับความเท่าเทียม ยอมรับความแตกต่าง และความหลากหลายทางเพศสภาพ สามารถเข้าถึงการให้บริการสาธารณะ โดยเรามีการสำรวจความต้องการ และความพึงพอใจของประชาชนผู้รับบริการผ่านแอปพลิเคชัน ห้องน้ำที่ดินเพชร ที่มีเจ้าหน้าที่คอยควบคุมดูแล เพื่อตอบสนองต่อความต้องการของประชาชนทันที และใช้ผลสำรวจเป็นข้อมูลในการพัฒนาที่ยั่งยืนต่อไปในอนาคต สร้างบริการที่มีคุณภาพให้แก่ประชาชน สำนักงานที่ดินจังหวัดเพชรบุรี มุ่งมั่นยกระดับมาตรฐานการให้บริการที่มีคุณภาพ เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน และประโยชน์สูงสุดของประชาชน